เสียงปรบมือครับพี่น้อง ต้อนรับกับน้องเบลว่านี่ ขอบคุณครับ โอ้โห พี่น้องเห็นพระ ขำกันใหญ่เลยครับเห็นพระแล้ว
แต่คนนี้ถามพระจริงเปล่า พระที่ไหนจะมาใส่จีวรสีแดงแวบขนาดนี้ ก่อนอื่นนะครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับชาววัดสามตุ่มเราไม่ได้เอาศาสนามาล้อเลียนเป็นพระลิเกนะโยมนะเห็นพระเห็นเจ้าท่านนี้จะยกมือไหว้นั่งขำนั่งกรี๊ดกันซะแล้ว เดี๋ยวค่อยคุยกันโยมเดี๋ยวทำวัดก่อน มิวสิก เมื่อเย็นฉันเห็นแม่ครัวไม่คุณทูลหัวแม่ครัวงานนี้ข้าวปลายกมามากมีแม่ครัวงานนี้หม้อใหญ่หม้อใหญ่ก็หม้อหุงข้าวนะเธอไว้หม้อเบลอไม่รู้ว่าเบอร์อะไร พวกลิเกก็มองแล้วไปพลาดก็จ้องไม่รู้ว่ามองอะไรหม้อข้าวบ้านเรามากมีโอ้ยหม้อบ้านนี้ใหญ่ดีเนื้อใครหม้อข้าวบ้านเราเก่าไปชอบหม้อใหม่ๆใหญ่ๆของแม่ครัวโอ้โหเอออาหาว่าภาพหลับตาอาหาโอ้โห
โอ้โห เฮ้
อาทูลหัวไม่ควรคนดีละมะมอบ้านนี้ทำไมมีเจ้าของนะ
ยังไง
หากใจยังไม่จับจองมะมอของน้องขอเหอะขอเหอะก็เธอหุงข้าวยังไงเฮ้ยมอทำไมปากไม่ค่อยเลอะ
คนสะอาด
หมอไม่ครัวงามคำหน้ารูปหน้าคำแล้วไม่ดำเปื่อนเปื่อฉันเคยไปเล่นมางานอุ้ยหมอบ้านนั้นปากมันเหนียวเลอะหมอเจ้าขอให้เราซะเถิดถ้าไม่ให้ช่างเหอะหมอเมียฉันก็มีโอ้โหอื้ออาหาว่าภาพหลับตาอาหาอี นะโมนะโมตัสสะนะโมตัสสะละภะคะวะโต
หลวงพ่อ
นะโมนะโมตัสสะนะโม
หลวงพ่อครับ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 
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอ้ยอะไรของโยมเนี่ย
หลวงพ่อทำอะไรอยู่ครับ
ทำวัดอยู่
ทำวัดบทไหนล่ะมีอะไรหม้อของน้องขอเถอะขอเถอะด้วย
ลองชมแม่ครัวเขา
ไปรับรางวัลก่อน
เดี๋ยวรับปัจจุปัจจัยก่อนใครเพียรด้วยเพียรด้วย
โอ้ ย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
เวลานิดนึงครับขอบคุณนะครับสำหรับจะได้รางวัล
รางวัลนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ
ขอบคุณแม่นกเล็กด้วยนะครับ
มอบให้กับน้องเบลแล้วก็น้องเอ็มนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่แอร์ครับ
ฮะ
พี่แอร์
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณนะครับพี่แอร์
ขอบคุณนะครับแม่นกเล็กด้วยนะครับเขาชื่ออะไรนะหลวงพ่อ
เขาไม่ให้พูดเสียงดัง
ไม่พูดชื่ออะไร
พี่แอร์
หลวงพี่ครับเขาเรียกข้างหลังอ่ะ
ขอบคุณครับ จ๋าเจ้าภาพ
อืม
ขออนุญาตแม่เจ้าภาพนะขออนุญาตนะครับขอบคุณครับแม่มาอวดรูปร่างสวยๆหน่อยสิ
ครับ
ขอบคุณนะครับทั้ง15ครอบครัวนะครับที่เป็นเจ้าภาพ
แม่ ครับ อภิวาทนาติเลสนิโจพุทธปจินโนจตารวยว่าตันตัวอายุวันหน่วยสุขวยพระรวย
สวย
อ้าว
ผมก็แม่ขอบคุณครับ
อืม
อะไรนะ
เอาหน้าเวที
เมลอน ดูเนี่ยแม่อายุขนาดนี้ยังฟังเมลอนมันคิดดูเถอะ ทันสมัยแม่วันๆดูแต่ TikTok มั้ง
ให้พรด้วยให้พรด้วยให้พรด้วย
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอให้ร่ำขอให้รวยนะฮะมาให้แกไป เอาเลยขอบคุณครับชื่นใจชื่นใจโดนตัวได้เดี๋ยวค่อยต่อสินที่หลัง
เอาโดนได้ที่ไหนแล้วโดนก็อาบัตินะที่
อาบัตไม่รู้จักรู้จักแต่อาบอล มาองค์อาบัต
วันไหนเชิญยิ้มอ่ะ
เป็นไรมาไงเนี่ยโยม
ก็
เป็นไร
ผม
อะทำไมเราไม่ได้เล่นนานลืมเรื่องเลยมึงอะ
ไม่ลืมแต่ว่าผมไม่รู้ว่าผมจะเล่าปัญหาผมให้หลวงพ่อฟังดีหรือจะฟังปัญหาจากหลวงพ่อก่อน
ปัญหาผมเรื่องอะไรอะ
ขึ้นหน้าเป็นเย็บอะไรขนาดนั้นนะมีรอยแผลอะไรมา
มีรอยแผลเนี่ยนะ
ใช่
พูดแล้วจะหาว่าคุย
งั้นคุยให้ฟังหน่อยได้ไหม
เมื่อก่อนเป็นนักเลง
เหรอ
เป็นนักเลงกลัวใครซะที่ไหนอะ
อย่าบอกนะ นักเลงที่ออกโหนกระแสที่ คนเดียวกันไหม
คุณพร้อมแล้วฟังปัญหาผมไหมล่ะ
ผมอยากฟังอ่ะ
เอาคุณก็อย่าเพิ่งพูดสิ
อุ้ย
คุณอย่าเพิ่งพูดคุณฟังผมก่อน
เออ
คุณฟังผมก่อนคุณจะค่อยพูด
ผมก็ฟังอยู่เนี่ยครับ
คุณเอสทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปอยู่ที่ว่าคุณจะรับฟังผมหรือเปล่า
ผมก็ฟังอยู่แล้วไง
นะ
มึงอย่าเพิ่งเตาะมากสิเดี๋ยวท่านผู้ชมรำคาญ <laughs> นี่ดูตอนเดียวกันไหมเนี่ย
ไม่ใช่
เอาเรื่องที่หน้าเป็นแผลสิ
เป็นนักเลงเมื่อก่อนในแถวสามตุ่มใครก็รู้จัก
อ๋อ
โอ้ยตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กวันนั้นไปนั่งกินข้าวอยู่มีวัยรุ่นมองหน้ามันมา10ผมมากัน2 คนกับเพื่อน
โอ้โห
เพื่อนผมโดนตีหมอบเลยด้วยความที่เห็นเพื่อนโดนตีวิ่งเข้าไปเลยมึงเชื่อไหม มันยิงกูป้อง ไม่เข้ากูไม่เป็นอะไรเลยอ่ะ
นี่ของดีที่ตัว
อ๋อจริงๆมันยิงกูไม่เข้า
ยิงไม่เข้า
ยิงไม่เข้าฟันก็ไม่ออก
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ทำไมอะกูไม่เข้าไง ไม่เข้า กูเก่ง กูเก่ง
หมายถึงลูกปืนไม่เข้าหรือว่าหลวงพ่อไม่เข้าไป
ไม่เข้า เข้าไปแล้วมันยิงไม่เข้าแล้วงานฟันไม่เข้าด้วย
ผมขอของดีหน่อยได้ไหมล่ะ
ฮะ
ของดีมีให้ผมไหมผมโดนฟันมาเนี่ยข้างหลังเนี่ย
คุณโดนฟันมาเหรอ
ข้างหลังเนี่ยฟันมาเนี่ย
โอ้แต่ของดีผมมีแต่ว่าไอ้ที่หน้าผมเนี่ยไม่ได้ไปมีเรื่องหรอก
มีอะไรกัน
แมวควร แมวขวดเมื่อเช้านี้
ลูกปืนยิงไม่เข้า
ใครยิงปืน
ก็ไอ้โจรไอ้วัยรุ่น10 คนน่ะ
ไม่ได้ยิง มันไม่ได้ยิงกู
ก็หลวงพ่อบอกว่า เอามาลุมเพื่อนหลวงพ่อมา2 คน
เพื่อนกูนอนแล้ว
ไอ้นั่น 10 คนอ่ะลุม
สิบคน
หลวงพ่อเข้าไปมันยิงปืนสวนมา
ใช่มันยิง
แล้วยิงไม่เข้า
มันไม่ได้ยิง มึงไม่เอามาจากไหนมึงฟังใครมาเนี่ย มึงตั้งใจฟังดิ ตั้งใจฟัง
เอาเป็นว่าเรื่องหลวงพ่อ อย่าไปเปิดเทปรีรันดูเอา ผมช่วยผมก่อน
เป็นไร
ผมถูกฟันมา
ถูกฟันมา
ใช่
ซี่ไหนน่ะ
โอ้ย ถูกมีดฟันนะครับ
ถูกมีดฟัน
เนี่ยฟัน
วัยรุ่นไทยสมัยเนี่ยแค่มองหน้าก็จะมีเรื่องมีราวกันแล้ว
ใช่เลือดออกด้วยนะ
โอ้โหเลือดออกเลยเหรอ
ใช่
มันฟันข้างหน้าหรือฟันข้างหลังน่ะ
มันฟันข้างหลัง
ฟันข้างหลังมีเลือดด้วย
ใช่
ครั้งแรกเป็นอย่างนี้แหละ ครั้งแรกเป็นอย่างนี้ทุกคนเลือดจะออกก่อนเดี๋ยวต่อไปก็สบายแล้ว
แต่มันฟันข้างหลัง2 ทีเลยนะ
ฟันหลังสองทีเลย
ใช่
แน่จัดเล่นทายาจะด้วย หน้าไม่ฟันฟันหลัง
มีใครทำบุญวัดนี้ไหม ถามจริงๆมา
ไม่ค่อยมีใครผ่านเข้ามาเลยเนี่ย
แล้วผมทำยังไงเนี่ยผมทำไง
เครียดมากเลย เอาอย่างนี้บวชอยู่กับผมเลย
โอ้ยบวช
เดี๋ยวผมบวชให้
แล้วบวชมันดียังไงเราจะให้ผมบวชน่ะ
เอาดีบวชได้ดีแน่นอนจริงๆแล้วผมไม่อยากบวชหรอกบ้านผมมีฐานะร่ำรวย
อ้าว
มีนาไม่รู้เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่บ้านไม่รู้กี่หลังเป็นกี่หลังรถไม่รู้กี่คันเป็นกี่คันเอามากองรวมกันไม่รู้เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่
โอ้โห
แถวเสนาเนี่ยผมรวยกว่าใครพวกแต่ที่ผมมาบวชเนี่ยมันมีเรื่อง
เรื่องอะไรครับ
ก็คือผมเป็นลูกคนเดียวถ้าพ่อแม่ตายสมบัติต้องเป็นของเราใช่ไหมล่ะ
ใช่
ทีนี้อยู่ไปอยู่มาไม่นานแม่กับพ่อก็มีน้องขึ้นมาดิ
โอ้โห
ไอเราก็กลัวว่าไอ้น้องคนเล็กจะมาแย่งสมบัติเราเชื่อไหมผมวางแผนเลย
ยังไง
จะฆ่าน้อง เอายาเบื่อหนูทาที่หัวนมแม่ตอนแม่หลับไอ้น้องดูดยังไงก็ตายสมบัติเป็นของเราอะ
โอ้โห
พอคืนนั้นแม่หลับฉันก็แอบเอายาเบื่อหนูไปทาที่หัวนมแม่
ทา
ตีสองเท่านั้นแหละแม่ร้องลั่นบ้านเลยช่วยแม่ด้วยช่วยแม่ด้วย
ไอ้น้องเล่นเขาแล้ว
พ่อตาย พ่อกูตายอยู่อย่างนี้ ตาย
มันทาแล้วมันตายจริงๆเหรอ
พ่อตายแล้วตายแล้วตายไอ้ดูตายเลย
ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเบลนะเองฟังพี่นะน้องแล้วเองมีเมียด้วยแล้วเองทะเลาะกับเมียบ่อยกลับไปบ้านไอ้เกลจะทามึงดูดสตายเอานะเฮ้ย
ไป ไม่ตายหรอก
ยังไงล่ะ
รู้
รู้ยังไงอ่ะ
ช่วงนี้ไซยาไนด์ระบาด
โอ้โหน่ากลัว
นี่เมียใจยักษ์ไม่รักผัวนี่เราก็ระแวงอะเจ๊
โอ้โห
พักหลังทะเลาะกันบ่อย
ยังไง
เราก็กลัวว่าห่าเอ้ยพักนี้มันมีข่าวว่าผัวฆ่าเมียเมียฆ่าผัวอย่างเงี้ย
น่ากลัวจัด
พักนี้ทะเลาะกันไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ทะเลาะกันก็เดี๋ยวเอากันอีกแล้ว หมายถึงว่า
เขาเรียกว่า
ไม่ทะเลาะกันคือเดี๋ยวดีกันอีกแล้ว
ผัวเมียทุกคู่ทะเลาะกัน
เหมือนแต่งงาน
ก็เหมือนแต่งงานใหม่นะผมเข้าใจ
หายพักหลังมาชวนทะเลาะบ่อยเราก็ไม่ไหวอะเด็ก
นะ
เราก็เลยนอนข้างล่างเลย
เออ
พอคืนนั้นเราก็แอบไปชะแงดู มันเอาอะไรไม่รู้ทาดิ
โอ้ชะแงมึงคนที่ไหนวะชะแง
สามตุ่ม
ชะเง้อก็ได
กูชะแงกูชะอย่ามาเถียงคนบ้านกูดิ
้ จ้ะ
ไปชะแงดูแก้วมันเอาอะไรทาที่หัวนมไม่รู้
โอ้โห
นึกในใจอีงามไส้จะฆ่ากูแน่ไม่ได้แดกกูหรอก
เออ
วันนั้นผมนอนข้างล่างเลย
เอา
แต่ตื่นเช้ามาแปลกว่ะคนมุงเต็มหน้าบ้านเลย
ทำไมใครเป็นไรอ่ะ
ยามตาย ตายอ่ะ ไม่รู้มันเป็นอะไรมันไปดูดเดิดอะไรมาก็ไม่รู้
สงสัยไอ้ยามก็มาชะแง้เหมือนกัน
ชะเง้อ
หลวงพ่อก็ช่วยผมหน่อยนะ
เอามีอะไรให้ช่วยก็บอกสิ
ผมน่าจำเป็นต้องไปช่วยผู้หญิงคนหนึ่งอยู่นะไม่ได้ผมมีธุระต้องไปทำผมจะฝากเด็กไว้ให้หลวงพ่อเลี้ยงหน่อยครับ
เอาได้จ้ะ
ฝากหน่อยนะหลวงพ่อนะ
โอ้ไม่ต้องห่วง
ลูกผมเอง
น่ารักนะเนี่ย
ใช่แหวน
ผู้ชาย
ทำไมอะไรอ่ะ
ผู้ชายอะดิ ผู้ชาย
มันก็ลูกผมก็ผู้ชายแต่ว่าอุ้มเด็กแล้วอุ้มอย่างนั้นอะไรยังไง
มันก็ประคองไง
ประคองก็ประคองงี้ครับ
กับมือนี้ถือไม้มีมือเดียวเนี่ย
นี่ก็ยิ้มเนี่ย
ทะลึ่งว่ะ ชอบชอบ
เอาเป็นว่า เด็กโตแหวนที่เด็กให้เด็กใส่แหวนเผื่อผมไม่เจอกันในภายภาคหน้าผมจะจำเด็กได้
ไม่ต้องห่วง
เก็บแหวนลูกผมไว้ให้ดีนะ
เก็บไว้ให้แน่นอน
ผมต้องไปก่อนนะหลวงพ่อนะ
แต่ช่วงนี้ระวังนะประเทศไทยน่ากลัว
ยังไงอีกอะ
ขึ้นอันดับหนึ่งแล้วประเทศไทยทารุณกรรมสัตว์
จริงมะเนี่ย
ชอบเอาเป็ดไปล้างห้องน้ำ เอาสบู่มาทำไอ้นกแก้วทำสบู่อะ
อ๋อ
นี่มาเย็นมันมาเลยใช้เหี้ยซักผ้า
มันมีไงผมไม่เคยได้ยินแล้ว
มีบ้านกูมีแล้วกันนะใช้เหี้ยซักผ้า
มันใช้ยังไงอะ
ไอ้แก้วเมียกูไงมาเย็นไอ้เบ้ไอ้เหี้ยไปซักผ้า แต่ผมดีใจนะ
ยังไงอีกอะ
ขอโทษคุณว่าเหี้ยมีกี่ประเภท
ก็มีประเภทเดียวนะตัวเงินตัวทอง
แต่ ผมเป็นเหี้ยพรีเมียมแล้วกันนะ
เฮ้ย มันเป็นยังไงล่ะพรีเมียมอ่ะ
ก็มันใช้ให้ผมไปซักผ้าผมไม่ยอมไปมันหันมาถามนี่ไอ้เบลมึงเป็นเหี้ยอะไร มันไม่รู้ว่ากูเป็นประเภทไหนแล้วกูภูมิใจว่ะ ชื่นใจ เอ้าไม่มีอะไรจะพูดต่อ
หน้าตายแล้วต้องขามเลยนะลูก
มันนี่เนี่ยสบายใจ
ผมไปนะ ก่อนผมจะไปผมอยากได้กำลังใจสักครั้งหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
ทำโต๊ะให้ผมดังๆเมื่อกี้ผมจะไปฮะพักนี้ผมติดเขามากเลยพี่
อยากได้นะ
ใช่
มันอาจจะยัดไม่ได้มากมันตึงโบท็อกอยู่ นะ
ไปนะครับ
ไอ้โชคดีโชคดี ไอ้เดี๋ยวค่อยไปแป๊บนึงเดี๋ยวกูหาเสื้อยีนเปลี่ยนก่อน
เดี๋ยวไม่ต้องครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องครับไม่เป็นไรครับ ผมไปก่อนนะครับ
โชคดีโชคดีว่างๆมาใหม่นะ
เดี๋ยวมาครับ แหมรักจริงๆ
นี่อย่าเล่นมากเดี๋ยวเขามาเอาเรื่องกูอีก
เขาไม่เอาหรอกเขาคนเขาดี
กลัวว่ะ
ไปนะหลวงพ่อนะ
น้องเอสเล่นดีๆมีคนแอบชอบอยู่
ผมเนี่ยนะ
เฮ้ยมีคนแอบชอบพี่เอสตั้งเยอะแยะ
ใครอ่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันมันแอบอยู่
ไปนะ
เจอคู่หู โอ้ยปวดหัวว่ะ